You and I go hard at each other like we go.
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลินก็จะมารีวิวกระเป๋าสตางค์แบบพับได้นะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์แบบที่เราพับกันปกตินะคะ ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ หนังปลากระเบนแท้เลยนะคะ อันนี้นะคะ เป็นกระเป๋าหนังปลากระเบนแท้นะคะ เพ้นด้วยสีอะคริลิกนะคะ เป็นรูปหางนกยูง นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ สีสดมากเลย นะคะ ตัวกระเป๋านี้นะคะ ก็จะเป็น แพ็คนะคะ เป็นกระดุมแพ็คนี้ นี่นะคะ เรามาดูด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านในของตัวกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นหนังวัวแท้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีช่องให้เสียบบัตรหลายช่องมากเลยนะคะ มีช่องให้เสียบรูปด้วยนะคะ แล้วก็ เปิดไปอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบรูปอีกรูปหนึ่งแล้วก็จะเป็นซิป ไว้ใส่เหรียญก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีกระเป๋าเป็นช่องย่อยนะคะ ใส่ธนบัตรอีก2ช่องด้วยกัน งานเนี้ยบมากเลยนะคะ กระเป๋าตัวนี้ สวยงามมาก นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะคะ อันนี้พกง่ายแล้วก็เบามากด้วยบางเสียบในกางเกงก็ไม่น่าเกลียดเลยนะคะ ราคาของกระเป๋าใบนี้นะคะ อยู่ที่ 850 บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่งฟรี EMS ให้ด้วยค่ะ แต่ถ้า เพื่อนๆสนใจที่จะดูกระเป๋าลายอื่นนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Thai Wallet นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ www.thaiwallet.com นะคะ หรือว่าอยากจะติดต่อทางร้านโดยตรงนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์แล้วก็ไลน์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าลินจะมารีวิวกระเป๋าใหม่ๆให้ดูอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough. We keep throwing things and slamming the doors. You and I get so damn dysfunctional, we start keeping score. You and